รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายยีนต้นมาครับ
ผมนายวีรพัฒน์โตมาครับ
ปัจจุบันการเติมลมยานพาหนะ ต้องไปใช้บริการที่อู่ทำให้ มีการเสียค่าใช้จ่ายและเสียเวลา
นักศึกษาจึงคิดค้นปั๊มลมพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาครับ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ นี่ครับ สวิตช์ หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็นี่ครับ charger เบรกเกอร์ ดี ซี แล้วก็ magnetic ดี ซี ครับ แล้วก็ปั๊มลม ดี ซี แล้วก็แบต สิบสอง โวลต์ แล้วก็มี สายลมครับเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์ครับหลักการทำงานนะครับ ให้เราสับเบรกเกอร์ขึ้น แล้วเราก็มากดสวิตช์หน้าตู้ครับ เพื่อให้ปั๊มทำงาน แล้วก็จะมีไฟแสดงผลครับ เพื่อให้รู้ว่าปั๊มทำงานอยู่ แค่นี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ